สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าพามาใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยอันนี้เป็นปุ๋ยคอกนะคะ เป็นปุ๋ยขี้วัวนะเป็นปุ๋ยที่ยังไม่ได้หมักนะคะย่าจะพามาใส่ผักหวานป่ารอฝนนะคะ ตัวนี้จะเป็นฟางที่ย่าคลุมตอนหน้าแล้งนะคะ อันนี้เอามาคลุมไว้นะรักษาความชื้น วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยนะ การใส่เราต้องใส่ห่างจากต้นมาสักประมาณ 30 เซนนะคะ 20-30 เซนเราไม่ถมใส่ตรงโคนตรงนี้นะคะ ถ้าเราถมโคนตรงนี้เขาอาจจะเน่าคอดินได้ เนี่ยเราใส่ห่างๆออกมานะคะเนี่ย เราไม่ใส่ให้มัน กบที่โคนต้นนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเน่าได้จากประสบการณ์ที่ย่าเคยใส่มา อันนี้ปริมาณก็ใส่พอสมควรนะคะ ถ้าเราใส่ห่างเราก็ใส่เยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ย แล้วก็ใส่ห่างๆออกมานะ บางต้นก็อาจจะสักประมาณ 10 เซนนะ หรือว่า 20 เซน แต่ว่าเราอย่าถมโคนของเขานะคะ นี่คือบริเวณที่เราใส่นะคะ เนี่ย เราใส่รอฝนนะคะ อันนี้ ตรงนี้นี่ตรงโคนเขาเป็นร่องด้วยนะคะ ฉะนั้นย่าก็จะเอาดินแถวนี้แหละนะคะ ถมโคนของเขาเนี่ย พอดีตรงนี้เป็นหลุมนะ เราก็เอาปุ๋ยใส่ลงไปในหลุมเลยนะคะ เนี่ย ส่วนบริเวณนี้เราก็ใส่ห่างๆนะคะเนี่ย ถ้าใส่แบบนี้ไม่ตายนะคะ แต่ถ้าเราใส่ที่โคนนะ ตรงนี้เราจะไม่ใส่เลยนะคะ เราใส่บริเวณรอบๆตรงนี้นะ นี่คือบริเวณที่เราใส่นะคะ ตรงนี้คือต้นผักหวานนะคะ เนี่ยห่างออกมาจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็ประมาณ 20 เซนนะคะ เนี่ย ใส่มาสัก 20 เซนนะ จะไม่มีการเน่าคอดินเลยนะคะ อันนี้จากหญ้าใส่ปีที่แล้วนะคะ เนี่ยเมื่อก่อนก็ใส่ตรงโคนตรงนี้แหละนะ ก็ตายไปเยอะนะคะ นี่คือวิธีการใส่ปุ๋ยคอกผักหวานป่านะคะ ป้องกันการเน่าคอดิน ป้องกันต้นแห้งตายด้วยนะคะ อันนี้ย่าก็เอามาจากประสบการณ์ที่ปลูกมาหลายๆ ครั้ง เมื่อก่อนย่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เอาถมไว้ที่ต้นนะ พอได้สักประมาณ 10 กว่าวันต้นก็แห้งตาย พอไปดูก็คือเขาเน่าตรงบริเวณคอดินของเขานะคะ สำหรับคนที่ปลูกใหม่นะคะที่จะใส่ปุ๋ยคอกของผักหวานป่านี่ ก็ได้1 ปีแล้วเราก็ใส่เยอะก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ใส่ห่างจากโคนต้นออกมานะคะอย่างน้อยๆก็ประมาณ10 เซนนะคะหรือถ้าดีเป็นไปได้ก็ประมาณ 20-30 เซนเลยนะคะเราก็ใส่โรยรอบๆไว้นะคะรอฝนมานะถ้าฝนมาแล้วเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีวันนี้ย่าก็มาสาธิตเรื่องการใส่ปุ๋ยนะคะก็จากประสบการณ์ของย่านะคะก็นำมาเสนอแนะกันนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ